ย้อนเส้นทางรักมิวตุลย์ จากพี่น้องสู่ว่าที่คู่ชีวิต เส้นทางรักมิวศุภศิษฏ์ จงชีวีวัฒน์ หลังทำเซอร์ไพรส์ขอตุลย์ ภากร ธนศรีวณิชชัยแต่งงาน กลางงานเปิดตัวเพลงใหม่ มิวตุลย์เคยเปิดเผยว่าทั้งคู่รู้จักกันมานานกว่า 14 ปีแล้ว ตั้งแต่สมัยเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทั้งคู่ โดยด้านตุลย์เรียนคณะสถาปัตย์ ส่วนมิวเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งทั้งคู่เคยเดินแบบของรุ่นพี่ที่คณะแฟชั่นมาด้วยกัน จึงรู้จักและสนิทใจในสถานะเพื่อนพี่น้องโซนมาตลอด จนกระทั่งต่างฝ่ายต่างเข้าวงการบันเทิงในสายงานนักแสดงซีรีส์วายทั้งคู่ โดยที่มิวนั้นโด่งดังจากซีรีส์วายเรื่อง TharnType The Series เกลียดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆ ซึ่งแสดงคู่กับหนุ่มกลัฟ ส่วนตุลย์มีผลงานจากซีรีส์วายเรื่อง Together with Me อกหักมารักกับผม ซึ่งแสดงคู่กับหนุ่มแม็ก และวงโคจรของสายงานก็ทำให้ทั้งคู่ได้มาร่วมงานกัน เมื่อมิวได้ทำซีรีส์ The Ocean Eye ในปี 2565 ในฐานะโปรดิวเซอร์ และได้ชักชวนตุลย์ให้มาร่วมแสดงด้วย จึงทำให้ทั้งคู่สนิทกันมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งก่อนที่ตุลย์จะไปเรียนต่อปริญญาโทคณะสถาปัตย์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาหลังซีรีส์จบ บวกกับมีภาพมิวบินไปหาตุลย์ที่อเมริกาบ่อยครั้ง จึงทำให้ทั้งคู่ถูกจับตาในความสัมพันธ์ จนกระทั่งปี 2567 ตุลย์กลับมาอยู่ไทย ทั้งคู่ก็เริ่มมีภาพคู่ เริ่มมีไปงานอีเวนต์ด้วยกันหลายครั้ง และเป็นมิวที่ยอมรับกับสื่อว่ากำลังศึกษาดูใจกับตุลย์อย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคม พร้อมเผยว่าเรื่องความสัมพันธ์เป็นการเรียนรู้กันและทำให้ความสัมพันธ์ขยับขึ้นไปเรื่อยๆในทิศทางที่ดีขึ้น ก็สบายใจครับ อยู่ด้วยกันแล้วแฮปปี้ ก็เขินครับ รู้สึกจั๊กจี้ แต่มันเป็นเรื่องที่สามารถแชร์กันได้ พอเห็นมีคนเชียร์ก็ดีใจครับ ทุกคนที่ดูแล้วมีความสุข ไม่ว่าเราจะขยับไปทิศทางไหน แฟนๆ ก็ให้กำลังใจ แฟนคลับน่ารักมากครับ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่หวานต่อเนื่องมาอย่างราบรื่น จนกระทั่งเดือนกรกฎาคมมีการเผยสรรพนามเรียกกันว่าที่รักในรายการ My Amber Love ที่มิวไปเป็นแขกรับเชิญทางช่องก้อยนัตตี้ Dream Channel พร้อมถึงมีการพูดถึงเรื่องการแต่งงานทำให้โลกโซเชียลแทบแตก มีการพูดคุยถึงและสนับสนุนความรักของทั้งคู่อย่างล้นหลาม จนกระทั่งเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีการคุกเข่าขอแต่งงานกลางเวที ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งนะคะ